สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม จินตนา Channel ค่ะ วันนี้วันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชม ใกล้วันสงกรานต์เข้ามาแล้วนะคะค่ะ คุณผู้ชม สงกรานต์ประเพณีไทยปีใหม่ไทยเฮาค่ะ ใกล้จะมาถึงแล้ววันนี้วันที่ สิบ แล้วค่ะ วันที่ สิบ จินตนาจะลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ คุณผู้ชมของเซียนอุดรค่ะ เพิ่นจอจะเข้าสองตัวสามตัวแล้วเด้อค่ะ คุณผู้ชม อ่า ขัดเน้นๆมาให้ค่ะ ดูวันนี้ค่ะ ตัวเด่นตัวรูดของอาจารย์แล้วก็ตัวที่เพิ่นให้เลขติดต้องมีนะคะ คุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางของเซียนอุดรเพิ่นมาเปิดตัวใหม่เป็นงวดที่สามค่ะ คุณผู้ชม งวดที่แล้วก็เข้าตัววิ่งวิ่งตัวรูดค่ะ แล้วก็งวดที่สองก็คือกันค่ะ คุณผู้ชม เข้าตัวเด่นตัวรูดแล้วก็เลขติดต้องมีค่ะ อ่า งวดนี้เป็นจังใดค่ะ คุณผู้ชมก็ติดตามเบิ่งเด้อค่ะ กดติดตามช่องจินตนา Channel ค่ะ คุณผู้ชม เพื่อจะได้เห็นแนวทางดีๆค่ะ ของตัวเลขแนวทางของเซียนอุดรบ่ว่าจะเป็นลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยค่ะ ตัวเลขของเพิ่นค่ะ คุณผู้ชม แนวทางของเพิ่นอ่ารัฐบาลไทยเพิ่นก็เข้ามาสามตัวเลยค่ะ คุณผู้ชม เข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะ สี่แปดหนึ่งกับเก้าศูนย์ค่ะ คุณผู้ชมกะลาวพัฒนาเพิ่นก็เฮ็ดมาลองเบิ่งว่ามันเข้าแล้ว แล้วเพิ่นก็พยายามมาตลอดหลายเดือนค่ะ คุณผู้ชม แล้วมันมีเข้าแล้วก็มีหลุดนิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยคือหน่อยกว่าเอ่อเข้าเนาะค่ะ มีเข้าหลายกว่าเพิ่นก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมนำค่ะ เป็นแนวทางค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาของเซียนอุดร เซียนเพิ่นก็เฮ็ดหลากหลายค่ะ คุณผู้ชมเฮ็ดลองเบิ่งหลายสูตรหลายอันเพิ่นมั่นใจแล้วเพิ่นก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมนำกดติดตามไว้เด้อค่ะ คุณผู้ชมจะได้เห็นแนวทางดีๆค่ะ บางที่อาจมื้อนี้เขาอ่าสามตัวก็ได้เนาะค่ะ คุณผู้ชม แต่สามตัวของเซียนอุดรเพิ่นบ่ให้มาค่ะ เพิ่นให้มาแค่สองตัวค่ะมื้อนี้มื้อนี้จะเข้าบ่ก็ติดตามเบิ่งค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็อยู่ในช่องจินตนามีหลากหลายอาจารย์ค่ะ อาจารย์โยค่ะ ดอลลาร์พารวย แล้วก็มาดามคำนวณค่ะ อาจารย์ยอดค่ะ ยอดบุรีรัมย์เนาะค่ะเซียนยอดบุรีรัมย์ค่ะ ในนามเพิ่นเซียนยอดบุรีรัมย์แล้วก็อาจารย์ต้อยนำโชคค่ะ คุณผู้ชมที่มีแนวทางฝากคุณผู้ชมหลายๆช่องทางคือกันค่ะ แล้วก็พี่ฝนนครพนม อาจารย์ตรงเตงค่ะ แล้วก็พ่อเสิร์ชค่ะ คุณผู้ชม พ่อเสิร์ชคำนวณก็ให้ตัวเลขแนวทางแม่นมาตลอดเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะอย่างพ่อเสิร์ชอย่างนี้ค่ะ จินตนาก็ได้แนวทางของอาจารย์ ทุกๆอาจารย์ที่มาลงในช่องจินตนา Channel ล้วนแล้วแต่อาจารย์ที่มีชื่อเสียงพอสมควรค่ะคุณผู้ชม มายาวนานคือกันค่ะทำไมถึงอยู่ได้ยาวนานก็เพราะว่าตัวเลขเข้าหลายกว่าหลุดค่ะคุณผู้ชมก็เลยได้เอามาฝากคุณผู้ชมให้เป็นแนวทางนำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะคุณผู้ชม แนวทางของอาจารย์ทุกอาจารย์ทุกเซียนได้มาจากการคำนวณค่ะ ส่วนตัวเลขนางเอาหรืออีหยังสิบ่มีค่ะในช่องจินตนาค่ะคุณผู้ชม จะมีก็คือโค้งสุดท้ายของอาจารย์จะเด็ดเนาะค่ะที่เพิ่นให้มาเป็นโค้งสุดท้ายชุดเดียวขันน้ำมนต์เท่านั้นค่ะคุณผู้ชมอ่ามือจะหวยจะออกหวยไทยจะออกเพิ่นจังค่อยให้มาค่ะจินตนาก็เลยบอกไปคุณผู้ชมไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะมีเท่านั้นค่ะคือขันน้ำมนต์เลขน้ำมนต์ค่ะอ่าอาจารย์จะเด็ดเพิ่นก็เคยมีชื่อเสียงมาก่อนคือกันค่ะแต่ว่าเพิ่นมาให้งวดละเทื่อเท่านั้นก็คือโค้งสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมหน้าที่สุดท้ายอีหลีค่ะเพิ่นจังค่อยจะไล่ปิ้งมานิดเดียวเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมไม่มากมายค่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาวันที่สิบมื้อนี้ค่ะถ้าอยากเห็นแนวทางดีๆของเซียนอุดรเนาะค่ะคุณผู้ชมกดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้ค่ะเพิ่นลงบ่กี่ช่องเนาะค่ะคุณผู้ชมเลขตัวเลขของเพิ่นเพิ่นก็เข้ามาหลายแนวทางอยู่ค่ะคือรัฐบาลไทยกับเอ่อมีรัฐบาลไทยของเพิ่นค่ะที่เข้ามาดีๆเนาะค่ะฮานอยของเพิ่นบ่มีเด้อค่ะคุณผู้ชมจินตนาก็บ่รู้ว่าถ้าเพิ่นมีแนวทางมาฝากหลายๆแนวทางก็จะลงทันบ่เนาะค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเขียนเองลอกเองแล้วก็มานั่งอัดคลิปค่ะคุณผู้ชมโทรศัพท์เครื่องเดียวโอ้ยจะแม่นอยากทันค่ะคุณผู้ชมจมอีกก่อนค่ะบ่มีแนวเว้าแล้วบัดนี้สิจมแล้วค่ะคุณผู้ชมบัดนี้อยากให้ลงให้ทันเนาะค่ะคุณผู้ชมอาจารย์เพิ่นก็ว่าคือบ่เห็นลงเลขมันบ่ทันค่ะ <laughs> อยากลงฟ้าวๆลงแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บคือจั่งเฮาส่งไลน์นี่เนาะค่ะคุณผู้ชมแต่มันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าอ่าโทรศัพท์มันมีเครื่องเดียวแล้วการโหลดการตัดต่อมันใช้เวลาเนาะค่ะจินตนาก็อยากลงให้ทันอยู่เนาะค่ะเอาค่ะค่อยเป็นค่อยไปใจร้อนก็ไฟใจจินตนานี่นึ่งข้าวสุกพุ่นล่ะค่ะคุณผู้ชมบ่ต้องใช้แก๊สเลยร้อนคักค่ะอ่าค่ะอ่าร้อนก็อากาศที่ผ่านมาเนาะค่ะคุณผู้ชมใจร้อนคักคือหยังนี่อยากแล้วอยากอ่าลงให้ทันนะคะแต่ว่ามันไม่ทันก็รอๆเด้อค่ะ <laughs> เพิ่นว่าคือบ่เห็นลงเลขพะนะอือเนาะอ่าลงค่ะลงค่อยๆลงลงไปค่ะรัฐบาลไทยจะทยอยลงไปเด้อค่ะอาจารย์ค่ะใจเย็นๆค่ะเห็นของอาจารย์ลงแน่นอนอ่าให้มาทุกคนบ่ว่าจะเลขเข้าหรือบ่เข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมจินตนาลงให้คือเก่าค่ะอย่าท้อนะคะอาจารย์อย่าคิดมากเพราะว่าว่าเลขบ่เข้าเราบ่อยากให้ลงสักปานใดดอกกังวลจังซี้เนาะค่ะไม่ใช่อย่างนั้นค่ะอาจารย์ก็ไม่รู้ค่ะว่าตัวเลขมันจะเข้าบ่ คนผู้ชมก็บ่รู้คือกันค่ะ ว่าตัวเลขเพิ่นให้มามันจะเข้าบ่เนาะค่ะเนาะต่างคนต่างไม่รู้ค่ะ ก็ลงให้เหมือนเดิม อาจารย์ให้มาก็ลงให้เหมือนเดิมค่ะให้มาโลดค่ะ ให้คุณผู้ชมเพิ่นได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่า เพิ่นมักเพิ่นก็จัดเพิ่นบ่มักเพิ่นก็ผ่านแค่นั้นค่ะ คุณผู้ชมเรามีหน้าที่ให้ก็ให้มาเลย จินตนาลงคือเก่าค่ะ แล้วก็บ่ทิ้งอาจารย์ไปไสคุณครูบาอาจารย์ เป็นผู้มีพระคุณค่ะ ให้มาทุกคนจินตนาจะทยอยลงทยอยทยอยลงค่ะ ตัวเลขแนวทางทุกๆแนวทางเด้อค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมก็กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้ค่ะ จินตนาเว้าอีกเทื่อที่สามก่อน เพราะว่าย้านคุณผู้ชมบ่เห็นตัวเลขหลายอาจารย์ที่เข้ามาใหม่ๆเนาะอย่างเช่น อาจารย์โยเพิ่นก็เข้ามาใหม่พี่ฝนเพิ่นก็เข้ามาใหม่ค่ะ อ่า จินตนาเพิ่ง เพิ่งเอ่อดำเนินการ YouTube ทางช่อง YouTube สองเดือนค่ะ คุณผู้ชม พี่ฝนเพิ่งเข้ามาวันที่หนึ่งค่ะ อาจารย์โยก็เข้ามาเดือนเมษายนนี้ค่ะ หลังพี่ฝนนิดหน่อย แล้วก็อาจารย์จงเตงค่ะ ก็เข้ามาพร้อมๆกับพี่ฝนล่ะค่ะ คุณผู้ชม นี่แหละค่ะ คืออาจารย์ท่านใหม่ที่เข้ามาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ อาจารย์ท่านอื่นๆ ก็ยังยังคงอยู่ในช่องจินตนา Channel คือเก่าเลขเข้าบ่เข้าจินตนาก็ลง อ่าทยอยลงไปคือเก่าค่ะ คุณผู้ชมให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเพราะว่าบ่มีไผรู้ค่ะว่าตัวเลขมันจะเข้าจะหลุดเนาะค่ะ อ่าอย่าเพิ่งเร่งเด้อค่ะอาจารย์เดี๋ยวลงให้เหมือนเดิมค่ะ ลงทุกท่านเลย แต่บางคลิปก็อาจจะฟ้าวเว้าเว้าเว้าฟ้าวฟ้าวเว้าฟ้าวไปเนาะค่ะด้วยอากาศร้อนด้วยฟ้าวนำเวลานำค่ะมื้อนี้จินตนาจะพยายามทำให้ชิลๆพูดมากๆเลยค่ะ สิเว้าหลายๆโลดมื้อนี้เนาะ <laughs> ป่วงแล้วค่ะคุณผู้ชม อยู่กับตัวเลขป่วงแล้ว เอาค่ะ คุณผู้ชมชอบก็จัด บ่มักก็ผ่านเด้อค่ะ ไม่มีอะไรใดๆแน่นอนค่ะเอาไปดูตัวเลขกันค่ะ ค่ะเซียนอุดรค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาเซียนอุดรวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เซียนอุดรวิ่งรูดค่ะ ศูนย์กับสองค่ะคุณผู้ชม วิ่งรูดศูนย์และสองค่ะ เลขติดต้องมี หนึ่ง สาม ห้า แปด เก้า ค่ะ เพิ่นจับคู่ให้มาครบเบิดเลยค่ะคุณผู้ชมบ่ว่าสิติดหนึ่งเนาะค่ะศูนย์ใส่กับหนึ่ง ศูนย์ใส่กับสาม ศูนย์ใส่กับห้าเพิ่นได้มาครบเบิดค่ะคุณผู้ชม มีห้ามีแปดมีสามมีห้ามีแปดค่ะอ่าศูนย์ สาม สอง สามค่ะคุณผู้ชมหลักสามเนาะหลักห้าก็มีศูนย์ ห้า สอง ห้าค่ะแล้วก็หลักศูนย์หลักแปดก็มีศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่งค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ศูนย์ ศูนย์เบิ่นเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อ่าแล้วก็เบิ่นให้อีกพร้อมค่ะสอง สอง ห้า ห้ามื้อนี้เลขจะมีเบิ่นค่ะคุณผู้ชม หลายอาจารย์ว่าเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าวันนี้เลขจะมีเบิ้ลค่ะคุณผู้ชม เอาค่ะเลขติดต้องมี หนึ่ง สาม ห้า แปด เก้า ค่ะ จับคู่ให้ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็เบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ห้า ห้า ค่ะ ส่วนหลักสองค่ะเด่นสองก็คือ สอง สาม สอง ห้า สอง แปด สอง เก้า แล้วก็ ศูนย์ สอง ค่ะคุณผู้ชม จัดเลยค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้ลาวพัฒนาเซียนอุดรจะเข่าบอเนาะค่ะมื้อนี้เนาะคิดว่าแตกแน่ค่ะวันนี้ค่ะจัดมาเต็มขนาดนี้เนาะค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวว่าเลขเยอะเพราะว่าให้ทุกหลักถ้าบ่ให้ทุกหลักมันจะพลาดเนาะค่ะคุณผู้ชมให้มาเลยอย่ากักถ้ากักมันบ่เข้าเพิ่นกักมาทุกงวดเลยย่านตัวเลขมันหลายงวดนี้เพิ่นจัดให้เต็มเลยค่ะจัดมาเลยค่ะคุณผู้ชมเพิ่นชอบเพิ่นก็มักเพิ่นก็เอาคือเก่าค่ะคุณผู้ชมเพิ่นบ่มักเพิ่นก็เลือกเอาคือเก่าอันนี้บ่เว้าถึงผู้อื่นเนาะค่ะจินตนานี่ล่ะถ้ามักก็คืออ่าจัดเลยค่ะถ้าบ่มักเฮาก็บ่เอาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชมมันเข้ามาในกล่องพอดีก็เลยก็เลยตรวจซะเลยนะคะเอาค่ะคุณผู้ชมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะลาวพัฒนาของเซียนอุดรค่ะอ่ามื้อนี้ให้รูดศูนย์และสองเบิ่งตัวรูดเพิ่นแล้วก็เบิ่งตัวจับคู่ค่ะแล้วก็เบิ่งเลขติดเนาะค่ะเนาะเลขติดต้องมีค่ะสังเกตค่ะคุณผู้ชมสูตรเพิ่นมาแบบใดก็ให้เบิ่งตามนั้นเนาะค่ะเหมือนงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชมเห็นบ่คะงวดที่แล้วเพิ่นจับให้มาว่าเลขติดต้องมีกับมีเลขมีแต่เก่าค่ะเพิ่นจับเด่นให้มาผิดเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วไม่เข้าตัวเด่นแต่เข้าตัวเลขติดต้องมีค่ะนี่ค่ะเอาค่ะคุณผู้ชมแคปหน้าจอค่ะจินตนาขอขอบคุณอาจารย์เซียนอุดรเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางช่องช่องจินตนา Channel ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดขอให้อาจารย์ที่ให้ตัวเลขมาให้คุณผู้ชมแบ่งปันมาให้เพิ่นแบ่งปันมาแล้วขอให้ตัวเลขจงเข้าให้คุณผู้ชมได้ปังๆลำๆรวยๆไปนำกันกับตัวเลขของเซียนอุดรเนาะค่ะเนาะมื้อนี้จัดเต็มแล้วคุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะแล้วก็ขอให้มันๆปังๆทุกๆคนเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามที่กดไลค์กดแชร์ให้จินตนา Channel ค่ะเป็นกำลังใจให้จินตนานำเพื่อเป็นการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะคุณผู้ชมส่วนตัวเลขจินตนายังชี้แจงยังบ่ชัดเจนจินตนาก็ขออภัยค่ะขอโทษหลายๆที่บางครั้งเว้าสับสนหรือบางอย่างเนาะค่ะคอมเมนต์ติชมให้จินตนานำเด้อค่ะคุณผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอให้โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ